ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนานานักตกปลานะครับวันนี้มาเจอกับน้าบังนะครับ กับที่หมาย บ่อดินนะครับซึ่ง น้าบังมาตีเมื่อวันก่อนนะครับ เสร็จแล้วได้ ปลากระสูบไปสองตัวนะครับช่วงนี้ น้ำจากในนานะครับยังไหลเข้ามาในบ่อดินอยู่ เดี๋ยวน้าบังลองซ้ำดู ว่าจะมีตัว หลงเหลืออยู่อีกบ้างไหมนะครับ วันนี้ฝนทำท่าจะตก น้ำยังไหลลงบ่อดินอยู่นะครับ ตลอดแนว ครับช่วงนี้จะไหลแต่ว่าไหลไม่แรงนะครับเดี๋ยวน้าบังจะเดินไปดูจุดเดิม นะครับที่ ตีได้เมื่อวันก่อนนะครับยังมีตัวใหญ่ๆแล้วก็มีตัวเล็กนะครับตัวใหญ่น้าบังเสียดายมากนะครับวันก่อน โฉบและไม่กัดนะครับ มันเคี่ยวนะปลาตัวใหญ่ๆวันนี้ลองมาซ้ำดู แล้วก็จะได้ตัวหรือไม่ได้ตัวยังไงนะครับ ก็ไปลุยกันที่หมายทุ่งนาเหมือนเดิม นะครับหมายทุ่งนาน้ำเยอะ มาชมบรรยากาศนะครับตอนเช้า ท้องฟ้าครึ้มนะครับ ฝนโปรยๆลงมา แต่ก็ดีนะครับไม่ร้อน <laughs> น้ำบังปลาเสื้อฝนมาด้วยนะครับ โอเค ไปเจอกันที่หมายเลยใกล้จะถึงแล้ว เมื่อคืนฝนตกลงมาทั้งคืนเลยนะครับ วันนี้น้ำค่อนข้างเยอะเยอะสักนิดนะ อ่ะมาชมกันเลย ได้ตัวหรือไม่ได้ตัวเขาว่าว่ากันนะครับ เช็คก่อน เอาหวานหวานสักหน่อย โอเค โอเคนะครับ ลองลองนี้ก่อน แดดเริ่มออกนะครับสวยเลย ปลาจะมีหรือเปล่า เงียบนานจัง ลาไปไหนหมด ลองดูสิ เงียบนานไปหน่อยฉันคอยไม่ไหว เปลี่ยนไปเป็นกรรม โอเค ไม่มีก็ตีปลาช่อนต่อนะครับในทุ่งนาลองดูเงียบนะครับในทุ่งนา เงียบมาก เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นกบยางเฉียบดูดิ ของ บี Fox Thailand นะครับของน้องเบียร์ น้องก็ให้มานะครับเดี๋ยว ลองใช้ดู ว่าเฉียบแค่ไหน ครับน้องเขาทำ ทำเหยื่อนะครับให้น้ำบังเอามาเทสลองดู สวยมากนะครับสีเขียว ครับ เฉียบ ไป อุ้ยฝนกำลังมา ฝนกำลังจะมา เดินลงไปในนาดีกว่า ไม่รู้ว่าลึกแค่ไหนนะครับเดี๋ยวลองดู อุ้ย อุ้ยจมหรือเปล่า ไม่จมนะครับ ไม่จมไม่จม พอใช้ได้ ตรงนี้แหละ โอเคเดี๋ยวลองตีกบยางดู กบยางเฉียบนะครับ ของ บี Fox Thailand นี่ครับ สีสันสวยงามสีเขียว ท้องลาย โอเคจัดไป บี Fox โอ้โห ไซส์ big เลยนะครับโอ้โหกัดแล้วกัดแล้ว เอาหรือเปล่า ไม่รู้ปล่อยหรือยังนะครับ เหมือนจะไม่เอา นึกว่าไซส์เล็กนะครับเมื่อกี้แท้ไซส์ใหญ่เลย มันไม่เอานะครับ มาติดจะกัดนะครับเมื่อกี้ มากัดกันหน้านะครับไม่โดน บ้าจริง กัดข้างหน้าเลยนะครับ จะถึงแล้ว บ้าจริง จะกัดข้างหน้าแล้วมันไม่เอา กัดไม่โดน ช่อนสวยๆนะครับ ช่อนสวยๆกัดไม่โดน โอ้โหโดนแล้วนะครับวัดวัดเลย บีฟ็อกนะครับบีฟ็อก เฉียบนะครับ กุบมากัดกันหน้าเลยนะครับ ช่อนได้สวยมากนะครับ โอ้โห นึกนึกว่ามันไม่เอาแล้วนะครับ น้ำพังวัดลอยเลยเมื่อกี้ โอ้โห เฉียบจริงๆ ของน้องเบียร์นะครับ น้องเบียร์ดูเลยผลงาน ลงไปในคอแล้ว บีฟ็อกนะครับบีฟ็อก บีฟ็อกไทยแลนด์กบเฉียบนะครับ กับช่อนไซส์ ประมาณสัก เจ็ดขีดแปดขีดได้นะครับ เจ็ดขีดได้นะครับสวยมาก ตามมากัดใกล้ๆเลยนะครับไม่รู้ไม่รู้ว่ามุมกล้องจะมองเห็นหรือเปล่านะครับ โห เฉียบจริงๆ เยี่ยม ลืมรอกับปลาแล้วนะครับ ขอรอกับปลาสักรูปเช้าๆ กับกบเฉียบนะครับ ของ บี ฟ็อก Thailand เฉียบจริงๆมากัดตรงหน้าเลยนะครับห่างประมาณสักสามเมตรได้มากัด ของเขาดีจริงๆนะครับ ตัวเบ็ดเปิดเต็มที่เลยลงคอ โอ้โหผ่าน ของเขาดีจริงๆครับ สุดยอดเฉียบ เดี๋ยวมาดูจุดนู้นนะครับมันเหมือนมี คลื่นปลาขยับอยู่ ไม่รู้ปลาเล็กหรือปลาใหญ่นะครับน้าบังไม่ถนิดเมื่อกี้เห็นเป็นแนวคลื่น น้าบังใช้กบยางเฉียบนะครับ ของ บี ฟ็อก Thailand เอา เฉียบ ไซส์ big เลยนะครับขยับ ปลาจะดูหรือปลาอะไร size big เลยนะครับ ตกใจซะก่อน ไม่รู้ปลาชะโดหรือปลาช่อนนะครับเมื่อกี้ โอ้โห ตกใจซะก่อนนะครับ ไปไหนแล้วนะครับ เอาแล้วนะครับเอาแล้ว โดนนะครับโดน โดนเฉียบจริงๆเฉียบจริงๆโดนนะครับช่อน size big เลยนะครับเต็มปาก <laughs> เฉียบจริงๆนึกว่าพ้นแล้วนะครับเมื่อกี้นะบัง ตกใจแล้วนึกว่ามันไม่กัดแล้ว ของก็ดีจริงๆนะครับกบยางเฉียบ ของ วี ฟ็อก Thailand นะครับ ช่อน size big big โอ้โห ไซส์ดันโลเลยนะครับตัวนี้ บี ฟ็อก เฉียบอยู่เต็มปาก ว้าว ดูนะครับ เฉียบจริงๆนะครับของเขา ดีจริงๆรอกับปลาหน่อยฝนตกแล้ว โอเคนะครับช่อนไซส์ดันโล กับกบยางเฉียบ บีฟ็อกไทยแลนด์ โอเคนะครับ ครับช่วงนี้ก็มาดูสภาพอากาศนะครับ โดยทั่วไปนะครับ คลึ้ม ทั่วบริเวณเลยนะครับ ที่ช่องเขาตรงนั้นก็ฝนตกแหละ แต่ว่ามันโปรยๆนะครับไม่ถึงกับตกเยอะนะบางถ่ายให้ดู รอบสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ โอเคเดี๋ยว นะบางก็ตกตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับได้มาสองแต้ม แต้มหนึ่ง สวยๆอยู่ โอเคไปต่อ ฝนมาแล้ว ครับช่วงนี้นะบังนะครับก็หยุดพักตกเบ็ดนะครับมากินข้าวก่อนเพราะว่าช่วงนี้ก็ สิบเอ็ดโมงครึ่งเลยหิว เมื่อเช้ากินกาแฟกับขนมนะครับ กินข้าวท่ามกลางบรรยากาศ ภูเขาและก็ สายน้ำในนานะครับ บรรยากาศสุดๆเลย โอเคเดี๋ยวนะบังขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ ชมบรรยากาศไปพลางๆโอเคครับ เตรียมข้าวใส่ถุงมา ครับแล้วก็มากิน <laughs> ชมบรรยากาศไปด้วยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับที่ออกมาเยือนหมาย ทุ่งนาน้ำท่วมนะครับมาตีปลาช่อน เมื่อกี้ก็ใช้กบยางนะครับของน้องก็ให้เอามาเทส กบยาง เฉียบนะครับของ บี ฟ็อก Thailand นะครับประกับ นะครับก็ปรากฏว่านะครับได้ปลาช่อนไซส์สวยๆนะครับสองตัว สองตัวเลย ตัวละครึ่งกิโลกว่าๆรวมๆแล้วก็น่าจะประมาณสักโลขีดได้นะ ก็ไซส์สวย มีคลิป เรียบร้อยก็ถือว่าโชคดีมากนะครับ มาตกและได้คลิป วันนี้นะครับก็ถือว่าได้มาชมบรรยากาศนะครับของทุ่งนาน้ำท่วมนะครับบรรยากาศดีมากนะครับไม่ร้อนแต่ว่าฝนจะโปรยๆอยู่ตลอดเวลาเลย ดูนะครับบรรยากาศ เมื่อกี้ก็มานั่งกินข้าวอยู่ที่ถนน เสร็จแล้วก็กะว่าจะตกต่อเลยนะครับแต่ว่าฝนจะโปรยๆอยู่ตลอด กลับไปพักผ่อนดีกว่าสักวัน <laughs> เพราะว่าเมื่อวานนะบังก็มาตีแล้ววันนี้ก็มาตีอีกนะครับเพราะว่าน้ำมันก็ ก็กำลังดีนะครับกำลังดีพอตี พอ ออกมาตีแล้วก็พอได้ตัวอยู่นะครับก็ถือว่าโอเค สำหรับวันนี้นะครับน้าบังก็คิดว่า คงจะพอแค่นี้แล้ว ก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับ ฝากเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับก็ฝาก กด ไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้น้าบังนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้าบังนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ